แต่แม่ติดผู้ชายอยู่วัดอยู่นะครับ อันนี้ทำไงดี
เอ้าทำไมล่ะคะ
เรื่องส่วนตัวกันหรือเปล่าครับพวก
แม่เขาก็ไม่มีเวลาใส่ใจหรือเปล่าเขาต้องแบ่งความรักไปให้หนุ่มคนอื่นนะครับไม่ให้ลูกชายแบบเต็มที่
อันนี้อันนี้ติดเรื่องลูกหรือติดเรื่องอะไรคะ
A B C D
เขาใช่ไหมเขาเขาเราก็ไม่ควรไปไปไอ้นี่เขาเป็นรบกวนเขาสำหรับผมนะ เพราะเราแบ่งวันให้ชัดเจนแล้วจริงไหม เราจะติดอะไรไหมถ้าศาลจะตัดสินอย่างนี้
คือเขาดูได้วันไหนบ้างครับ
เออเดี๋ยวเราตกลงกันเลยได้ไหม
ผมขอจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ครับ
ไอ้ยี่ดีโลภด้วย
นั่นมันทุกวันนี่หว่า
แล้วจะดูแลยังไงเหรอคะ
ก็เผื่อคุณไปทำงงทำงานไงผมเดี๋ยวผมดูแลเองลูกผม
เดิมเลยอยู่ตรงเหินกระดกมุ่งหน้าไปทางทางขาว
ดิฉันเวลาว่างแบบ
เหินขึ้น
ไม่ตรงกันนะคะ
สะพานสอนออยู่บนสะพานสอนอ
อ้าวก็เลือกวันมาสิทั้งนั้นน่ะ
ทำไมต้องเลือกวันด้วยในเมื่อเจอลูกเมื่อไหร่ก็ดูแลได้เมื่อนั้น
ดูดิครับ ดูดิเขาไม่โอเคครับ ว่าไงพวก
เอ้าแล้วถ้าดูแลด้วยกันมันมีปัญหามาก
เอาเป็นงี้ไหมครับ ถ้าสมมติว่าเวลาไม่ตรงกันทุกครั้งที่เราเข้ามาแล้วตรงกันเราเป่ายิงฉุบไหมใครชนะวันนั้นได้ดูแลลูกไป
อุโมงค์แลนด์มาร์ค
เขาไม่เคยชนะผมเลยครับ
กลางขึ้น
พอเขาพอผมชนะเขาก็แทงผม
กลับไปหน้ากสิกรแลนด์มาร์คไม่ไปไปร้านปืน
เป่าตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย
ที
ชุบเนี่ย
วนกลับมา
ข้างสน
ลองเชือสามเชือผมก็ชุบได้ครับ
เดี๋ยวขวาไปสอนอสอนอ
ก็ชนะแค่ยิงฉุบแหละ
นะ
เออ
เออเดี๋ยวก่อน
อ้าว
แล้วลูกขุน
ศาลครับ
อะไรครับ
ลูกขุนช่วยตัดสินหน่อยลูกขุนอย่าปล่อย
ผม
ลูกขุนช่วยด้วย
ผมตามสารครับ
มีเรื่องชี้แจงอีกเรื่องนะครับ
ครับ
คือพ่อพ่อมันชอบเมาครับ
จริงค่ะเขาติดเหล้าติดยา
ใช่
ใช่
แบบเนี้ย
วันก่อน report ลิ้นเหลวเลยครับ
ดูแล ได้ยังไง
เสี่ยงต่อตับแข็งด้วย
จริงลิ้นลิ้นเหลวเลยครับ
ชีวิตไม่เอาอะไรแล้วค่ะนอกจากเบียร์
ซื้อเบียร์ทุกวันนะครับวันละสี่ขวดห้าขวด
ตอนนี้
วันนี้กินไปสองครับพวก
เอ้ยโอเคครับ
เข้าโดเรมอน
ลิ้นเลยยังไม่เหลวใช่ไหมพวก
ไม่ไม่ได้เมาเหล้าทุกคืนนะครับ บางวันกลางวันก็เมาครับ
เฮ้ยไม่ขึ้น
เมาแล้ว
ข้างใน
ตกตกตก
ทอมฮะ
อยู่ตึกยี่สิบสี่
อืมดูแต่เนื้อครับอะไรเนี่ย
ตึก
report จุดลิ้นเหลวแล้ววันนั้น
ซ้ายขึ้นเอ็นน้ำตาล
สารคะติดการเลี้ยงดูคุณเป็นของแม่หรือเปล่าคะแบบนี้
วาง
แป๊บนึง
แต่แม่ไม่มีเวลานะครับ
สารสามแชท GPT แป๊บ
ลงรอยแตกลงไปนะ
ไปเวอินเตอร์ด้วยเด็กสมัยใหม่
แต่แม่ติดผู้ชายอยู่วัดอยู่นะครับ อันนี้ทำไงดี
เอ้าทำไมล่ะคะ
เรื่องส่วนตัวกันหรือเปล่าครับพวก
แม่เขาก็ไม่มีเวลาใส่ใจหรือเปล่าเขาต้องแบ่งความรักไปให้หนุ่มคนอื่นนะครับไม่ให้ลูกชายแบบเต็มที่
อันนี้อันนี้ติดเรื่องลูกหรือติดเรื่องอะไรคะ
ติดเรื่องลูกครับ ติดเรื่องลูกครับ
อุ้ย
ช้างสติก่อนเพื่อน
ช้างแพ้
เดี๋ยวมึงจะแพ้เพื่อน
เปียกเดินนำหน้าหน่อยเปียกเปียกยืนข้างหน้าดิ
เอ้ยไม่เกี่ยวกับพยาน
สะพานสอนอไม่ไป อยู่สะพานสอนอนะสะพานสอนอเลย
เอาได้กลิ่นแพ้ของนายวะ
มันตุ่ๆแล้วช้าง
ไม่ไปเลี้ยวซ้ายจะไปไปตะแก
เออน้องทอยเราอยู่กับเราอยู่กับใครมากที่สุดช่วงนี้
ไม่ไปนะ ไปขึ้นทางเลน
น้องไปน้อง
น้องคอยไปเยี่ยวครับ
อ้าว
เลนขาวนะเส้นหลังเลนขาวไม่ไปตรงฟรีเวย์
น้องคอยบอกว่าขอไปห้องน้ำแป๊บครับ
น้อง ทอย บอกว่าทนไม่ไหวครับที่เห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน ขออนุญาตไปล้างหน้า
แม่มาอยู่กับพี่ใหม่พี่เลี้ยงเอง
คือถ้าให้ตัดสินนะ
เปียกเปียกมึงหลอกจับลูกกูอย่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
พี่ให้น้องทอยหมดเลย
เดี๋ยวรอน้องทอยมาตอบก่อน
อันนี้ป้ากิน
อันนี้ตัดสินได้เลย ตัดสินได้เลยไม่ต้องแบ่งวันด้วย
อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็คือตัดสินแล้วคือจบทุกอย่างนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าได้ข้อมูลจากจากพี่สาวคนนี้มาเมื่อกี้
อ่าก็คือรอ
เรื่องของการ
อ่า
ดื่มสุราใช่ไหม
ผมผมเป็นคนพูด
อ่าโอเค
อ่าก็คือเดี๋ยวรอ
มาครับมารับมาแล้วครับพี่
อ่ามาแล้วลูกมาแล้วศาลตัดสินเลย
มาแล้ว
โอเคแล้วเราก็ยอมรับด้วยใช่ไหมว่าเราถ่ายตังค์ลูก เป็นแสนเป็นแสน
ใช่ครับ เป็น
น้องทอยน้องทอยเลือกพี่อย่าพี่ให้สิบเอ็ดล้านเลย
ไม่น่าเป็นแสนนะพี่น่าจะเป็นล้านนะตอนนี้
เอางี้
หลายล้านนะจากที่ลงวัดยูเนี่ย
จากมุมมองของศาลนะ ความเหมาะสมในการดูแลควรตกเป็นของของพี่ของแม่เรานะ
ใจฟู
ใจฟู
น้องใจฟู เพราะว่าน้องใจฟูเนี่ยมีเวลาดูแลลูก แล้วก็ไม่ไม่ดื่มสุราด้วยใช่ไหมเป็นแบบอย่างที่ดีตอนเด็ก
ใครมาครับอันนี้ถามใครมาครับ
จริงค่ะ อันนี้มีวุฒิภาวะด้วยค่ะ
ใจ
อ้าวเหรอ
อยู่บนเขา
ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองเมาค่ะ มีสติตลอด
อ่าถือว่าเราควบคุม
แต่หน้าแดง
เขาเรียกว่าเข้าสังคม
คืออะไร แต่หน้าแดงครับคืออะไร
ค่าไล่ปกตินะ
แล้วก็
ไม่
น้องทอยช่วงนี้เราอยู่กับใครนานที่สุดครับ
นอกนอกเมือง
ช่วงนี้เหรอครับ
ใช่
ช่วงนี้อยู่กับมีหมอยครับ
อยู่กับผม
แปลก
รู้นานสุด
ไล่เค้กกับผม
ไม่
อยู่กับเนี่ยพวกพี่บุญเกิดที่มารู้
ตีห้า
ส่วนใหญ่แบบผมทำงานหนักไงครับผมต้องแบบว่าแชท TikTok กับลูกอย่างเดียวไง
น้องทอยมาอยู่กับพี่ไหมอย่าพี่ให้
ล่าสุดก็
ก็เปียก
เท่าไหร่นะครับ
จับเด็กอย่างเดียวเลย
เปียกเปียกเปียกลูกกูเบา
เขาจะอวดแบบว่าส่ง TikTok อะค่ะ อะไรก็ไม่รู้
ๆผมตัดสินอย่างนี้นะ ผมว่าจะให้น้องทอยเนี่ย คนที่ได้สิทธิ์ดูแลคือน้องพี่ใจฟูนะครับ แล้วก็ศาลจะอนุญาตให้เรามาเยี่ยมลูกได้อาทิตย์ละครั้ง
อ่า
โอเคไหม
ได้แค่เยี่ยมเหรอครับ
แล้วก็จะดูความประพฤติไปอีกประมาณประมาณ
ขอคุยกับลูกก่อนแป๊บนึงได้ไหมครับ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ขอคุยกับลูก
ถ้าพฤติกรรมเราดีขึ้นไม่ถ่ายตังค์ลูก
แป๊บนึงได้ไหมครับ ขอขอขอคุยกับลูกแป๊บนึงได้ไหมครับ
ยังยังต้องรอจะออกจากหาศาลก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตำรวจศาลล็อกมือเดี๋ยวให้ตำรวจศาลล็อกมือนะ
ไม่ แป๊บเดียวได้ไหม ไม่ไม่แค่แค่คุยแป๊บเดียวครับ แค่สองสามประโยคครับ
ไม่ได้ครับมันมีผลต่อการตัดสินศาลในตอนนี้นะ
ได้ไหมครับ ไม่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 ผมไม่ได้เปลี่ยนคำตัดสินเลยครับ ให้ลูกคิดตามศาลเลยครับ แต่แบบ
ได้ได้
ขอพูดนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ทอยลูกเอาตามมาเยอะป้าเราอยู่
กูว่าเนี่ยอยู่กับใจฟูดีกว่าปลอดภัย
เวลา เวลาลูกมาอยู่กับหนูเขาก็จะพูดแบบว่าเนี่ยป้ายังติดหนี้อยู่เท่านู้นเท่านี้เลยค่ะ แบบแบบเนี้ยลูกเกือบต้องมานั่งเครียดเรื่องของหนี้สินของป๊าป๊านะคะ
อ่ะทำไมมันเป็นคนเลวอย่างนี้วะ
เปียกเอาตังค์มาให้กูใช้นี่นี่กูจะได้แปลนี่ทักทีเป็นไทย
อะไรอะไรไม่เอา
เปียก
ให้ผู้ชาย
โอ้กูผู้ชายปะเนี่ย
ยึดยึดคำที่ศาลเอ็กตัดสินเนี่ย
ผมไม่พอใจกับศาลครับ
อ้าว
โอ้ย
อ้าวค้านเหรอศาลมีคนค้านว่ะ
ศาลเฉยเลย
เมื่อกี้ยังเคารพอยู่เลยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยคว้าอาวุธในศาลครับ เฮ้ย
เอ้ย
ตำรวจศาลอยู่ไหนฮัลโหลโหลโหลตำรวจศาลเฮ้ยตื่นตำรวจศาลจับจับ
นี่นี่ไม่ต้อง
เอ้าเขาแทงผมอ่ะ
เขาแทงเขาแทงกันในศาลครับเอ้ยเอ้ย
เขาแทงผมอะครับ
ขออนุญาตพาเด็กออกครับ
เฮ้ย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 
ศาลเขาใช้ความรุนแรงนะนี่ ลูกอยู่ด้วย อุ้ย
เมื่อกี้เขา
ไอ้ช้างตีผู้หญิง
เขาทำร้ายร่างกายหนูด้วยค่ะ
เขาแทงผมครับเขาแทงผมก่อน
จ่อ
ก็ไม่เคารพศาลไม่ใช่เหรอ
ผมเมาช้าเฮ้ยยังไม่โดน
เอ๊ะมึงจะยิงหรือมึงจะชี้นิ้วอ่ะเอาสักอย่างเหรอ
ไขว้ไขว้อะไขว้ไขว้มือไขว้มือตำรวจอะ
อ๋อ
เขาแทงผม
ได้นะครับ อยู่ในความสงบนะครับอย่าใช้ความรุนแรง
ไม่เขาเขาแทงผมก่อนครับ
นะ
โอ้ยกลับไป
ผมมีหลักฐานนะ
เข้าใจเข้าใจ เดี๋ยวเราจะต้อง
มีหลักฐานครับ
จะต้องโดนคดีนะครับก่อเหตุ
คดีเหรอ
ในบริเวณราชการนะครับ
ไม่เขาเขาแทงผมก่อนครับ
เขาควักก่อนค่ะ เขาควักก่อนหนูแค่
เขา ถ้าผมไม่ได้ทำอะไรครับ ผมไม่ได้ทำอะไร
ดูหมิ่นศาลเมื่อกี้
แต่เขา เขาแทงครับเขาแทงผม
รับไม่ได้ค่ะดูหมิ่นศาลศาลที่เคาร
เขาเขาแทงผม
พค่ะเขาเขาดูหมิ่นค่ะ
เขาแทงผม เขาแทงผมครับ
ผมขออนุญาตพาเด็กออกครับ
ตอนผมเมื่อกี้มันก่อเหตุกันทั้งคู่อ่ะ
แทง
โอเคไหม
เขาแทงผมก่อนครับ
ไม่มีการเปิดก่อนเราควักอาวุธสู้ถือว่าเรา
ไม่แต่เขาแทงผมก่อนไงผมก็ต้องสวนหรือเปล่า
สมัครใจ ทะเลาะวิวาท เข้าใจแต่ว่าเราสมัครใจ ถือว่าสมัครใจทะเลาะวิวาทนะ
ผมเจ็บครับ ผมเจ็บจริง อันนี้ผมพูดเลยนะ
มีใบสมัครไหม
ผมเจ็บมาก ผมพูดตรงๆว่าผมเจ็บจริงๆผมไม่ได้โกหกเลย
หาผม
เขาแทงผมจริง ๆ ครับ ดูดิดูตัวผมดิ
มีอะไร
ดูตัวผมดิ ดูตัวผมดิ
ไหนไหน
เนี่ย ดูตัวผมดิ เนี่ย
กระเพกเลยอะ
จริง เกิด
แสดงละครค่ะศาลเมื่อกี้เขาโกหกศาล
ผมเจ็บครับ ผมโดนแทง
บอกบอยช้างสิ
ป้า
ครับลูก
ที่เกิดให้มาห้าแสนหมอว่าให้ได้เป็นลูกอะโอนมาแล้วด้วย
เดี๋ยวป้าได้ได้ได้เดี๋ยวป้าเอา
ตรงนี้
ฮะ
อ่ะอ่ะ
อะไรนะ
นั่นแหละเห็นไหมครับ เวรกรรม
ไอเชียบอกเดี๋ยวป้าเอาดูมันดูมัน
จริงๆ
จริงค่ะจ
น้อง
ริง
ศาลยังไม่ทันพิพากษาเลยพระเจ้าเขาพิพากษาแล้วเนี่ย
จริง
เขาแทงผมครับ
เสียงมึงงอมจังอะไม่สู้เลยเหรอ
ตับจะแข็งเงาอะ
เราเราได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูกแค่มาเยี่ยมลูกแค่อาทิตย์ละครั้งนะ
ได้ครับทอยลูกเดี๋ยวเราไปกินตีน้อย
ความประพฤติ
ก็ได้ลูก
ทั้งหมดเอ่อประมาณ
ให้เขาให้เขาดูแลหนูในนี้นะ
โฟกัสคำว่าเยี่ยมด้วยนะคะ
อเคไหม
จน
ฟังฟังสารก่อนฟั
จนกว่าจะถึง whatcity หลังจาก beta เสร็จสิ้นนะครับ
กี่วันนะป้า
มึงตอมอไปเลย
กี่วัน
ตมไปเลย
ครึ่งเดือนประมาณครึ่งเดือน
โอ้โหนานจังอะกูใจจะขาดเลย
ไม่ก็มันก็เจอกันได้ทีละครั้งไงแล้วก็
อาทิตย์ละครั้ง
นู่นอะหลังเบต้า
แล้วค่อยดูกันอีกทีหนึ่งหลัง beta
อ่าแล้วก็ค่อย
จะพิจารณา
แล้วแล้วจังหวะที่ต้องทำงานร่วมกันนะครับ
สบายละเคสก็ไม่ได้ไล่
ก็ ให้นั่งให้นั่งแยกกันไปก่อนนั่งแยก
อา คดีที่ห
ไม่คือผม
กันไปก่อน
ผมต้องพาลูกสอบอะครับเพราะว่าผมเป็นหัวหน้าปอกเขียวด้วย
งั้นให้น้องให้ต้องให้ต้องมีใจฟูอยู่
ทำตามหน้าที่ไปสิคะ
ให้มีใจฟูอยู่อยู่ด้วยตลอด
ไม่ไม่อยากอยู่ด้วยอะครับ เอาคนอื่นได้ไหม
เรียนสารที่เคารพครับ วันนี้น้องทอยยังให้มาลุสอนเลยครับไอ้ช้างมือ
หนูด้วย
ป้า
อันนี้อันนี้จริงนะคะ
เราไม่หยุดเลย
เอ้ยขอโทษขอโทษเพื่อน คิดดังไปหน่อย
อันนี้คืออะไรอ่ะไอเนี่ย
โดเรมอนครับ
เฮ้ย
หวยดุกดิกดุกดิกแบบเนี้ย
เปียกเปียก
โคตรแข็งแกร่งอะ
ขอตังค์เลยดิ
ตามนี้นะ ตัดสินละก็คือหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ถึงจะมามาดูแลลูกได้อุ้มลูกเล่นได้ แล้วก็หลังเบต้าถึงจะศาลจะพิจารณาความพฤติอีกทีหนึ่ง
ใช่
เลือกเลือกวันนะคะมานะคะ ว่าวันไหนอนุญาตให้อุ้มได้
โอเค
โอ้โหเต็มข้อไงเนี่ย
ถ้า ถ้าสมมติว่าพฤติกรรมยังไม่ดีขึ้นจะลดการเยี่ยมลูกนะครับ จากอาทิตย์หนึ่งเป็นเดือนหนึ่งนะครับ
อืม
จริง
แล้วก็จะให้ชด
ไม่ต้องย้ำไอสัตว์ย้ำทำเฮียอะไรล่ะ
ชดใช้ ให้ชดใช้
ไม่ไม่พูดภาษาเขาไม่รู้กันเหรอ
และและให้ชดใช้เงินที่เคยรีดถ่ายลูกไปด้วยคืนทั้งหมดนะครับ และย้อนหลังด้วย
โอ้โห
ใช้ใช้ครับ แต่ว่าน่าจะเป็นสิบล้านเลยครับ
ขายตัวน่ะ
เปียกขอตังค์เลยดิ
ใครซื้อ
เปียกเปียก
ไม่นะเราไว้
ขอตังค์หน่อย
ใจของเรา
ไปไปซะไปไม่ไม่มีประโยชน์เลย
เรียบร้อยนะ ขออนุญาตปิดศาลนะ
ที่วัดอยู่เราให้นักร้
เคาะด้วยครับ
องได้หมดแล้ว
เคาะด้วยครับลูเอ็กเคาะด้วยดังตึ้ง
ขอบคุณค่ะ
ขอต้องขอโต๊ะใช่ไหมแป๊บนึงนะขอไงวะแป๊บนึงเรื่องไหนใกล้พี่พอแล้วพี่ผมอายแฟนผมวางจริงมานั่งยิ้มกุ้มกิ่มเนี่ย
ไปใส่ตะแกรง
ไม่ใช่ขอพอแล้วพี่ผมอายแฟนผมวางจริง
ไม่ไปครับ
โอเคจบ ตามนี้ได้ตัดปัญหาเรื่องทะเลาะกันเรื่องลูก
ร้านเอว
ไหนกระเป๋าอะไรจ่ายค่าตัวศาลก่อน
เฮ้ย
กระเป๋าอะไร
กระเป๋าผมหมอใส่บินผมเหรอพี่
เหมือน
ไม่ใช่
ศาลตัด
กระเป๋าอะไร
สินใจแบบว่า
สามสองเจ็ด
ไวไปครับ
อยากอยากให้พี่เอกไปคุยกับพี่ไวเปอร์
อุทธรณ์ได้ไหมครับ
มีค่าตัวโจทย์กับจำเลยด้วยไหมคะ
ยื่นอุทธรณ์เลยอ่ะ
อ่าค่าเหนื่อยศาลค่าเหนื่อยศาล
มีมีคดีอีกไหมมีคดีอีกไหม
อะไรอะ
ไม่นอนแล้วกูอยากตัดสินคดีต่อ
เอามันไปตัดผม
ก็ได้
อันนั้นคือ
ไม่ยิงนะ เดี๋ยวรอให้เขาไอ้นี่กัน
เฮียทำผมเหมือนคนคุกเลยสัตว์
กินเบียร์มากี่ปีวะเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้ครบยังแบบนี่มันครบเวลาแล้วปะนานขนาดนี้
อันนี้ผ่านไปครึ่งเดือนแล้วปะจ๊ะ
ศาลศาลกูไปไหนวะศาลกูอะ
ครับผมคิดถึงลูกถึงครบเดือนแล้วครับ
ไหนเอ็กไปไหนล่ะ
ศาลอาจจะต้องจ่ายตังค์เรียกนะอันนี้มันจะหมดหมดเวลา
สภาพนี้น่าจะไม่ได้ดูแลตลอดชีวิตอะ
เอ็กอยู่ไหนเนี่ยเอ็ก
กำลังจะไปออกห้องน้ำกำลังจะไปออกห้องน้ำ
เมอพี่
ไม่มาเอ็กมานี่ก่อนมาดู
เหม่อ
ลูกความก่อน
อ้าว
เวลาผ่านไปไวมากพี่เอ็กซ์
แย่จัดเลยมาดูก่อน
ตัดสินตัดสินไม่ตัดสินไม่
มีมีมีรถไหมพี่รถรถผมพาไปแล้ว
ไอเบครับ
ออสออกร้อนเออ นั่นแหละ
โอ้เหรอไม่
กลับไปรับมันดิอยู่ไหน
มีใครมีรถ
โรงพยาบาลเหรอโอเคเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับรอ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 
สาม
ไปรับด้วยไปรับด้วย
การแย่จัดว่ะต้องต้องให้เอ็กมาดูอ่ะ
อ่านมาอย่างไร
โอ้
เอ็กแย่แล้วว่ะ
ถึงกับจิตใจโหโทรมปล่อยตัวเองโทรมอย่างนี้เลยเหรอ
ไปข้ามทำไม่ชีนมา
เยี่ยม
หน้าซ้ายแตก
ดูคน
ผมดูแลลูกผมมาตั้งสองปีสามปี
สภาพนี้ไว้นะคะ
เออ
เขามาขโมยลูกผมไป
สภาพเนี้ยคนไม่ดีจำไว้นะ
คนนี้เหรอ
ใช่
ศาลมันยุติธรรมปะวะ
คนนี้คือคนไม่ดีเหรอ
โซมแล้ว
ใครนี่คนนี้ใครนี่พี่เอกคนบ้าที่ไหนนี่
ไอ้เนี่ยไอ้ช้างน้อยอีโก้ไง
ศาลมันตัดสินไม่ยุติธรรมเลย
ถ้าถ้าอย่าง
เหลือหน้าขวาอย่างเดียวพี่
ดูจากพฤติกรรมนะ
เออ
ศาลศาลดูพฤติกรรมเนี่ย เรายังไม่มีการปรับปรุงตัวที่ดีขึ้น
ผมเปล่าแล้วครับ
ไม่เหมาะสม
เทคไป
เดี๋ยวอาจจะขอเพิ่มเป็น
ผมนั่ง นับวันรอเลย
สองสัปดาห์ต่อครั้งนะ
นั่งรอลูก ผมตั้งแต่เช้ายันเย็นมันนานเกินไปครับผมคิดถึงลูกผม
ศาลเขาให้ไปปรับปรุงความประพฤติค่ะ
ไม่ใช่เขาอาบแล้วเขาไม่ได้เจอลูกไงเขาเศร้า
ไม่ ใช่รอไปวันๆเนอะ
ปรับปปรับปรับครับปรับแต่ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ตัดผมครับอืม
ละครคุณธรรม ตอนพ่อขี้เมาเออ
ไม่ไงที่เขาไม่ได้ตัดผม
เฮ้ย มาไงเนี่ย
ไอเนี่ย มาได้ไงเนี่ย
ไล่รถไล่รถอะไรอยู่หรือเปล่า
ไล่เบลเลอร์สีเหลือง เวลาเลย
ไม่ควรเกิด
เราจะยื่นอุทธรณ์เหรอ
ดูอื้อเลย
ถ้าถ้ายื่นอุทธรณ์ใช้เวลาดำเนินการเตรียมเอกสารประมาณอ่าน่าจะหลังวัด
ขอ สามนาทีครับ ขอสามนาที
น่าจะรอวัดวัดวัดเปิดใหม่เลยอะ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ต้องตอนนี้ครับ
เราจะเตรียมอะไรมาสู้คดีใหม่เหรอ
ครับได้ครับ ขอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ซ้ายแตก
มึงเอาอาวุธแน่เลยว่ะ
แตก
เอาอาวุธมา
ไอ้ไม่บอกว่า
วิสานแน่เลย
ยื่น statement ธนาคารไปด้วยอะ
ไม่มีอะดีมีแต่ statement ที่ไอ้ทอยโอนไปเดี๋ยวดูแล้ว
พร้อมแล้วครับศาล
โหตัดผมตัดเผ้ามาเรียบร้อยเลย
หนึ่งนะ
นะครับ
ไหนเรามีอะไรจะอุทธรณ์นะ เราลองยก
ครับ
ยกสิ่งที่เรามีต่อลูก
เรื่องความดีใช่ไหมครับ
ใช่
ผมรักลูกมากครับ ถึงจะมีแม่มาแล้วตั้งหลายคนแต่ก็ยังอยู่กับลูกตลอดครับ เคยอีมึงเป็นใครเนี่ย อ๋อเป็นอา ได้ไหมครับ ให้อาดู จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องเรื่องครอบครัวได้ไหมครับ
ไหนคนไหนครับอา
เดี๋ยวกูให้ตังค์เอง
เนี่ยครับ
อ่า น้องทอย
ครับ
อาเรานี่ชื่ออะไรนะ มารู้เหรอ
เอาพี่มารู้ครับ
ผมผม
อ๋อ
เกิดเหรอ
พี่เกิดเหรอ
เป็นอาเราเหรอ จริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วอาเราดูแลเราดีไหม
ดีครับ ดีมากเลย
ดีกว่าแม่ใจฟูไหม
เป็นพอๆกันเลยครับ
โอ้พอๆกันเลยเหรอ
วันเดียวนะลูก
หา
บีบครับลูกว่า
เราเรารู้จักกันมานานยัง
คือผมดีกว่าพ่อมันอะถึงจะรู้จักไม่นานอะ
พ่อเราเอ้ยไม่ใช่
พูดดี
อ๋อขอโทษเพื่อนกูอยู่ข้างมึงใช่ไหม
ทอยเราเคยโดน
ตอนนี้
อาเราถ่ายตังค์ไหม
ครับ
ไม่เคยครับ เมื่อกี้เพิ่งให้มาห้าแสน
ฮะใครให้มาห้าแสน
นี่ครับ
ไฮเวย์
จริงเหรอ
ที่ที่วันเกิดเพิ่งโอนมาให้ห้าแสนเลยเมื่อกี้
หรอ
ใช่
โอ้อาเรานี่มีคุณสมบัติคุณสมบัติดีมากเลยนะ
วันอะไรนะลูกขออีกที
อะไรนะ
วันอะไรนะ
หน้าไปวัดใจนะ
วันอะไร
หนูบอกว่าวันอะไรนะให้
วันนี้เลยวันนี้เลยเมื่อกี้เนี่ย
ไต่ หลังซ้ายเขาแตกแล้วนะครับไต่ตุ๊กแก
ศาลคะหนูว่าเงินนั้นก็น่าจะไปอยู่ที่พ่อ
ไม่ขึ้นนะ
ลูกอะค่ะ
เขาไม่ขึ้นใช่ไหมพี่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับ อยู่สามตะกร้าสามตะกร้าจะไปออกเส้นตัด
ครับ
อืมถ้ากรณีนี้นี่ เออ
ไหนก็
ขอขอศาลศาลขอดูพิจารณาพฤติกรรมของอาอีกสักสามวันได้ไหม
แตก
ไม่ได้
ผ่านสะพานเหล็ก
ขอดูความสม่ำเสมอก่อนนะเพราะว่า
แยกป๊อป
ระยะเวลาที่
หนูไม่เข้าใจค่ะเขาเอาอามาทำไมคะ
ดูรีบนะครับ โยนโยนโยนไปโยนมาเนี่ย
สี่แยกป๊อปนะ
ตามตาม
ผมเรียกกลับมาอีกรอบนะ
ตามตามกฎหมายแล้วสามารถทำได้ครับ ให้ญาติมาดูแลต่อจากพ่อแม่
ไม่จบ
ถ้าเขามีคุณสมบัติที่
กำลังจะ
ที่พร้อมนะ
ผ่านป๊อปละ
อันนี้ผมถาม Chat GPT มาแล้ว
ป๊อปแล้วนะ ไปสะพานหลังสน
ลูกขุนลูกขุนถามลูกขุนมา
เหินลง
ลูกขุนแชทเขาบอกว่า
รถไฟ
สามารถทำได้
อยู่รางรถไฟนะครับ ตรงชิงธงเก่า
ให้เลยได้ไหมครับ
ได้งั้นก็ตามนี้ก็อีกสามวันเดี๋ยวค่อยให้ศาลมา
อยู่
ขอดูความสม่ำเสมอก่อน
อืม
ตรงยาวไปไอ้นี่แล้วนะถังขาว
ระหว่างสามวันนี้ก็
แม่ใจ
อยู่ที่พฤติกรรม
ตรงยาว
ระหว่างสามวันนี้อาจจะให้เรา อ่า
เขาขึ้นรางรถไฟ
ครับว่าไงครับ
ขึ้นไม่ได้
คะ
ใครเรียกกูวะฮัลโหล
บอกว่า
ไปชิงธงเก่าเหมือนเดิม
เอ่ออาอาผมเคยให้ตังค์แม่
หน้าไปชิงธงเก่า
เขาด้วยนะครับ
ครับธงเก่าไม่
อาจจะ
ไปย้อน
เป็นการ
ย้อนไปเหิน
ให้กันเรื่องอะไรครับอันนี้
เข้าอุโมงค์
ไหน
อยู่เรเรมอน
เขาสนับสนุนขึ้นอาวุธค่ะ
อยู่โดเรมอน
ไม่เกี่ยวกับลูก
ไฟนะพี่รางไฟรางไฟนะ
อืมอันนี้อันนี้เป็นเรื่องคดีทางแพ่งนะไม่เกี่ยวกัน
มันไม่ได้เป็นคดีนี่คะเขาจิตใจดีให้มาเฉย
ใช่ ใช่
ใช่สองรถไฟ
คืออา สงสาร ใจดีครับ
ซ้าย
เท่าไหร่นะ
ใช่ใช่ใช่
เอาลูกลูกครับลูก
หลังหลังสนอ
อ๋อหนึ่งแสนค่ะหนึ่งแสน
โอเค
พูดมึงกระซิบทำพี่อะไรนะ
พูดดังๆเลยค่ะอยากรู้
หลังโรงพยาบาลซ้ายสะพานหลังโรงพยาบาล
เดี๋ยวขอดูความสม่ำเสมอก่อนนะของอา
เอาเป็นอย่างนี้
เขาให้มาเมื่อเช้าค่ะ
เอาเป็นอย่างนี้นะ กูว่าศาลน่าจะง่วงละให้เวลาศาลอีกสักสามวันนะ
ถามวันเลยเหรอครับ
ใช่ใช่
ให้ศาลจะได้ดูพฤติกรรมเนี่ยครอบครัวนี้ก่อน
เดี๋ยว มันสั้นไป
จริงค่ะจริง อะไรจะมา
ไม่เห็นอะไรเลย
ทำผมยงผมยาวแล้วบอกว่าผ่านไปหลายวันมันไม่ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ปล่อยลูกมึงวิ่งเล่นไปก่อน
อยู่ฝั่งอูเจ๊งน้ำน้ำฝั่งอูเจ๊งนะ
โอเคนะ
สารผมค้างไปแล้ว
เอาเอาเอาโอเคนะแค่นี้แหละกูจะขอตัว
สามวัน ก็ เยี่ยมเยี่ยมลูกไปก่อนนะคะ
โทรเรียกมือปืนมาจริงแม่มทิ้งเลย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนอย่าใช้
ศาลได้ยินหรือเปล่าคะ
ความรุนแรง
เอ้ย
หรือว่าอันนี้คดีอาญาแล้วนะคะ
ขาวแล้วนะ
ทรงผมเขาก็เข้าคุกได้เลยค่ะศาล
อ้าวคืออะไรครับ
ขาวเหิน อ้าว
อันนี้หมิ่นประมาทผมครับ อันนี้เอาแต่แซะเอาแต่ด่านะครับ
อยู่บนหลังคา
คิดว่าเขาเป็นคนจิตใจยังไงครับ
โอ้ยาวเลย
จิตใจดีค่ะ
คือไงครับศาล
ใช่ใช่เขาจะเหิน
ก่อเหตุในสอนอก่อเหตุในศาลนี่ก็อาญานะ
สีไปแล้ว
ครับ ดูจิตใจเขาครับเขาแต่
ไม่ยินค่ะ
บูลลี่ผม
ซ้ายไปขึ้นไป
คิดว่าไง
พี่พี่จะทีช่วยหน่อยดิพี่ก็เรียนมาไม่ใช่เหรอพี่ของจริงอ่ะ
ขึ้นบีซีน่าจะออกขวา
ช่วยกูด้วย
ไม่แน่ใจ
ช่วยกูด้วยครับพี่เจทีหลุดไรเล่า
เอาเลยศาล
เอาเดี๋ยวเอางี้เอางี้เอาเอางี้เอางี้เอาฟังฟังกูนะปิดศาล
ไอ้ซ้ายเมื่อกี้ไม่เห็นนะ ไม่น่าจะไปซ้ายอ่ะ
ปิดศาลแล้วอีกสามวันเดี๋ยวศาลจะมาตัดสินใหม่
ศาลไปแล้วใช่ไหมครับ
ศาลไปพักผ่อนละ ใช่
ศาลค่ะ
ศาลไปแล้วดิครับ
ทำไม
เดินมา
นี่เดี๋ยวโดนลูกจะเห็นหรือเปล่า พ่อชั่ว
ปิดไล่ล่าแล้วนะ
กูง่วงแล้วครับพี่จะไปนอน
สี่แท้งเป็น EX EX หนึ่งสีขาวครับ
ไอ้รู้เสร็จแล้วบอกนะปิดศาลแล้ว
เอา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 
เอ้ย
แน่นอน
ศาลไปเลยครับศาลไปเลยเดี๋ยวผมเคลียร์เอง เขาจะไปนอน
พี่เขายังจอดอยู่
เอ้าผมโดนยิงครับศาล
ไปเลยไปเลย
ผม
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน
เขาก็ไม่หนี
แล้วศาลก็พาผู้ต้องหาหนี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ